ฮวน ปอน เด เลอองได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ ของเปอร์โตริโกและรัฐฟลอริดา เขาได้รับการจารึกชื่อ ไว้ในอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ของประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศเปอร์โตริโก เขาเป็นผู้ออกตามหาน้ำพุ แห่งความเยาว์วัยในตำนาน และได้พบเหมืองทองคำในป่าลึก จนมีผู้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ล่าสมบัติหลายเรื่อง ปัจจุบันเชื่อว่าอยู่ที่รัฐฟลอริดา มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปลองชิมน้ำในบ่อนี้ในแต่ละปีมากมาย ปอนเดอเลอองเป็นชาวสเปน เขาเกิดที่ซานเตวัสเดกัมโปส เมืองบายาโดลิด ในปีคริสต์ศักราช 1474 ถึงกรกฎาคมคริสต์ศักราช 1521 เป็นนักสำรวจและผู้พิชิต เขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำ คณะสำรวจรัฐฟลอริดา และเป็นผู้ว่าการคนแรกของประเทศเปอร์โตริโก เขามีเชื้อสายตระกูลขุนนางเก่า รับราชการในกองทัพสเปนตั้งแต่อายุยังน้อย เขาไปที่อเมริกาเป็นครั้งแรก ในฐานะสุภาพบุรุษอาสาสมัคร กับคณะสำรวจครั้งที่สองของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ในปีคริสต์ศักราช 1493 การเดินทางไปโลกใหม่ครั้งนั้น มีทหารและกะลาสีเรือ ร่วมเดินทางไปด้วย 1,200 นาย เขาสามารถผ่านการสำรวจครั้งนี้ได้ด้วยวัยเพียง 19 ปี โดยได้รับความช่วยเหลือจากนูเยสเดกุสมาน หนึ่งในอาสาสมัคร 200 คน กองเรือเดินทางถึงทะเลแคริบเบียน ในเดือนพฤศจิกายนคริสต์ศักราช 1493 โดยจอดทอดสมอเรือใกล้ชายฝั่ง ของเกาะขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งชนพื้นเมืองเรียกว่าบริเคน หรือดินแดนแห่งหลอดผู้กล้าหาญ ซึ่งกลายเป็นประเทศเปอร์โตริโกในเวลาต่อมา ในปีคริสต์ศักราช 1502 ผู้สำเร็จราชการนิโคลัสเดอโอวานโด มอบหมายให้ปอนเดเลออง เข้ายึดพื้นที่ของชนพื้นเมืองเทียนอส จนสำเร็จทำให้ทางการสเปน แต่งตั้งเขาให้เป็นผู้ว่าการรัฐ ที่เพิ่งยึดครองมาได้ เขาได้รับที่ดินจำนวนมาก เป็นสิ่งตอบแทน พร้อมกับแรงงานชาวอินเดียนแดง ในการทำฟาร์ม ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1505 ปอนเดเลอองได้ก่อตั้งเมืองใหม่ขึ้นมีชื่อว่าซันวาลีอองในเมืองที่เขายึดมาได้ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1508 กษัตริย์เฟอร์ดินานด์แห่งสเปนทรงมอบอำนาจให้เขาเข้ายึดครองพื้นที่ของชาวเทียนอสที่เหลือให้หมดเพื่อหวังประโยชน์ จากการขุดหาทองคำ เขาได้แต่งงานกับเลโอโนรา มีบุตรด้วยกัน4 คน โดยสร้างบ้านหินขนาดใหญ่ใกล้กับเมืองซานราฟาเอลเดนยูมาในเปอร์โตริโก ขณะที่ปอนเดเลอองดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐอยู่นั้น เขาได้ยินเรื่องราวเหมืองทองคำจากนักโทษชาวคาริบ โดยพวกเขาเล่าว่ามีทองคำอยู่บนเกาะซานฮวน ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ มีทองคำอยู่มากมาย พบได้ในแม่น้ำหลายสาย ทำให้ปอนเดเลอองออกสำรวจเกาะแห่งนี้ ซึ่งในปัจจุบันคือประเทศเปอร์โตริโก โดยขออนุญาตจากพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองแห่งอารากอน ปอนเดเลอองนำกลุ่มสำรวจเล็กๆ ไปยังซานฮวนในปีคริสต์ศักราช 1508 ซึ่งพบแหล่งสะสมทองคำอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของเกาะ การสำรวจครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองสั่งให้เขาขยายการตั้งถิ่นฐาน และขุดหาทองคำต่อไป แต่การขุดหาทองได้ขัดขวาง วิถีชีวิตของชนพื้นเมืองเทียนอสทำให้พวกเขาโกรธแค้นมาก และเริ่มตอบโต้กลับบ้าง ในวันที่ 10 กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช 1509 เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ในสเปน เมื่อดิเอโก โคลอน บุตรชายของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ที่กลับจากประจำการในหมู่เกาะอินเดียตะวันออก เข้ารักษาการในตำแหน่งอุปราช แทนที่นิโคลัส เดโอวานโด ซึ่งดิเอโก โคลอนเป็นผู้ทรงอิทธิพลมาก แม้แต่กษัตริย์สเปนยังเกรงใจ จนต้องยกตำแหน่งอุปราชให้เขา ในที่สุดตำแหน่งผู้ว่าการรัฐซานฮวนของปอนเดเลอองก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เขาถูกสั่งย้ายกลับสเปนในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช 1511 ต่อมากษัตริย์เฟอร์ดินานด์แห่งสเปน ต้องการจะลดบทบาททางการเมืองของเดอิโกโคลอนลง พระองค์มอบหมายให้ปอนเดเลอองแสวงหาดินแดนใหม่ ที่ชื่อว่าหมู่เกาะเบนินี โดยระบุในสัญญาว่าถ้าปอนเดเลอองค้นพบเกาะก่อน เขาจะได้เป็นผู้ว่าการรัฐตลอดชีพ แต่ในการดำเนินงานนี้ เขาต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ปอนเดเลอองเตรียมเรือ3ลำที่มีชื่อว่าเรือซานติอาโก เรือซานคริสโตบัน และเรือใหญ่ซานตามาเรีย พร้อมคนอย่างน้อยอีก 200 คน ล่องเรือออกจากเปอร์โตริโก ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โดยล่องไปตามหมู่เกาะบาฮามา ซึ่งสมัยนั้นมีชื่อว่าลูกาโยส หลายวันต่อมากองเรือเข้าสู่มหาสมุทร เขามองเห็นเกาะแห่งหนึ่ง และตั้งชื่อสถานที่นี้ว่าลาฟลอริดา หรือทุ่งดอกไม้อันเขียวขจี วันรุ่งขึ้นพวกเขาขึ้นฝั่งเพื่อค้นหาข้อมูล และเข้าครอบครองดินแดนใหม่นี้ ซึ่งตำแหน่งแน่นอนที่ปอนเดเลออง ลงสำรวจบนชายฝั่งฟลอริดานั้น ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ บ้างว่าอยู่ที่เขตอนุรักษ์วิจัยปากแม่น้ำกัวอานา และหาดปอนเตวาดา เมื่อสำรวจบนบกเรียบร้อยแล้ว พวกเขาเดินทางต่อไปทางทิศใต้ พบกระแสน้ำไหลเชี่ยวรุนแรงมาก จนผลักเรือลำเล็กที่สุด คือเรือซานคริสโตบัน สูญหายไปในทะเลเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งกระแสน้ำนี้เรียกว่ากับสตรีม เป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำอุ่นไหลเวียนรุนแรง ระหว่างชายฝั่งฟลอริดาและเกาะบาฮามา ต่อมาเส้นทางนี้ใช้เป็นเส้นทางหลักสำหรับมุ่งหน้าไปยังทวีปยุโรป ปอนเดอเลอองมอบหมายให้เรือซานตามาเรียสำรวจเพิ่มเติมต่อไป ส่วนเขาเดินทางกลับเปอร์โตริโกเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม หลังจากห่างหายไปเกือบ 8 เดือน และเรืออีกลำหนึ่งที่ถูกคลื่นซัดหายไปในทะเลก็กลับมาอย่างปลอดภัยในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ มีตำนานเล่าว่าสาเหตุที่ปอนเดเลออง ค้นพบฟลอริดานั้น มาจากการที่เขาออกค้นหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัย น้ำที่ฟื้นคืนความหนุ่มสาวให้มนุษย์ แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าการค้นหาทองคำ และการหาอาณานิคมของจักรวรรดิสเปนมีความจำเป็นมากกว่าการค้นหาน้ำพุ ในปีคริสต์ศักราช 1516 กษัตริย์เฟอร์ดินานด์สิ้นพระชนม์ลง ทำให้เขาต้องเดินทางกลับสเปนจนถึงปีคริสต์ศักราช 1521 เขาได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อไปหาอาณานิคมของสเปนแห่งใหม่ โดยมีคณะร่วมเดินทางประกอบด้วยชาย 200 คน นักบวชชาวนาและช่างฝีมือ รวมทั้งม้า 50 ตัวและสัตว์เลี้ยงอื่นๆ พร้อมอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ โดยบรรทุกลงเรือ2ลำ คณะสำรวจจอดทอดสมอเรือ ใกล้ชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของฟลอริดา ซึ่งคาดว่าอยู่ใกล้ท่าเรือชาร์ลอต หรือแม่น้ำคาลูซาฮัตชี ก่อนที่พวกเขาจะได้ตั้งถิ่นฐาน คณะสำรวจถูกโจมตีโดยชาวคาลูซา ชนเผ่าพื้นเมืองแห่งฟลอริดาตอนใต้ ทำให้ปอนเดเลอองได้รับบาดเจ็บสาหัสจากลูกธนูอาบยาพิษที่ต้นขา ทำให้คณะสำรวจและทิ้งความพยายามในการล่าอาณานิคมทันที พวกเขาล่องเรือไปยังฮาวาน่าคิวบา ซึ่งในเวลาไม่นานต่อมา ปอนเดเลอองได้เสียชีวิตลงขณะล่องเรือกลับ ร่างของเขาถูกฝังที่เปอร์โตริโกในห้องใต้ดินของโบสถ์ซานโฮเซ ต่อมาศพของเขาถูกขุดขึ้นมา และย้ายไปที่วิหารซานฮวนบาติสตา จนถึงปัจจุบัน